ข้อที่ 7 ก็คือ ปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ปฏิบัติธรรมโดยใช้ลม ซึ่งเป็นนิโรธ ซึ่งแสงไม่ปรากฏนะครับ 1 ใน 2 ซึ่งแสงไม่ปรากฏ นั่นก็คือไฟนะครับ ไฟก็คือพลังงานสนามแม่เหล็ก อุณหภูมิความร้อนในร่างกาย ซึ่งแสงไม่ปรากฏ แต่ไม่ชัดเจนเท่ากับลมหายใจ เข้าออกของขันธ์ห้า ถามว่าสัตว์เดรัจฉานมีลมหายใจไหม เช่นสุนัข แมว มีลมหายใจไหม มี แต่สัตว์เดรัจฉาน พุทธองค์ก็บอกไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมะ ออกจากสังสารวัฏได้ ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับ ผู้ที่มายึดสัตว์เดรัจฉานนั่นก็คือสัตว์นะครับ นั่นก็คือทุคติวิบากนรกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสัตว์มายึดในขันธ์ห้านะครับ ในกายมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี ซึ่งเทวดาก็ปรารถนาที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ สามารถเรียนรู้และศึกษาธรรมะ ในเรื่องอริยสัจสี่นะครับ สามารถที่จะออกจากสังสารวัฏได้นะครับ ส่วนสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมออกจากสังสารวัฏได้นะครับ นี่ก็คือวิจัยสอดส่อง เฟ้นหาธรรมของการออกจากสังสารวัฏ เมื่อรู้ขั้นตอนรู้ทฤษฎีแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างไรนะครับ เพราะได้กล่าวมายืดยาวมาก และก็ซ้ำไปซ้ำมา ก็อาจจะทำให้พวกท่านเบื่อ เพราะพูดซ้ำไปซ้ำมา นี่ก็คือขั้นตอนวิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมในเรื่องการตรัสรู้หรือโพชฌงค์เจ็ดองค์ตรัสรู้ธรรม ซึ่งมีเจ็ดขั้นตอนของการออกจากสังสารวัฏนะครับ เส้นแบ่งระหว่างสัตว์กับขันธ์ห้า ก็คือลมหายใจ สัตว์เป็นอายตนะภายในแรกสุดมาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้าหรือมาติดอยู่ในขันธ์ห้านะครับ โดยมีความไม่รู้มีอวิชชา คือความไม่รู้ ติดจะออกจากสังสารวัฏก็ต้องแยก สัตว์ต้องแยก ขันธ์ห้าออกจากสัตว์ นั่นก็คือสังโยชน์10ข้อที่10อวิชชาดับละความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้านะครับ เมื่อเรารู้แล้วเราก็มาทดลอง ทดลองก็คือการปฏิบัติตามมรรคที่มีองค์8นั่นก็คือทดลองงานวิจัย สอดส่องเฟ้น หาธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ซึ่งเราวิจัยสอดส่องมาแล้วว่าขั้นตอน 7 ประการ โพชฌงค์7องค์ตรัสรู้ธรรมเป็นอย่างไร